คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ไม่มีเนื้อหาในทางการชักชวนให้นักลงทุนเข้ามาลงทุนในคริปโตเคอเรนซีหรือสินทรัพย์ดิจิทัลแม้แต่อย่างใด หากแต่เป็นการนำข่าวสารที่เกี่ยวข้องมาเล่าสู่กันฟัง มีการวิเคราะห์ คาดการณ์ทิศทางราคา ซึ่งอาจเป็นไปตามการวิเคราะห์หรือไม่ก็เป็นได้ ฉะนั้นควรใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน
สวัสดีครับ พบกันกับ Crypto Technical นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูในส่วนของตัว Luna Classic นะครับผมหลังจากที่ไม่ได้พูดถึงกันมาพอสมควรเลยนะฮะ จริงๆไม่รู้จะหาข่าวอะไรให้นะมีแต่ภาพภาพนี้นะครับจาก Twitter User ท่านหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นเหรียญเอาเหรียญ Luna Classic นะครับ รุ่นรวยรวยรวยนะฮะก็สรรหามาให้ชมเพื่อความบันเทิง ก็ไม่มีอะไรนะข่าวเข่วก็งั้นๆนะครับอ่านะฮะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันต่อนะครับ Luna C นะครับ usdt เนี่ยรายสัปดาห์เราจะเห็นว่ามันเป็นการที่ขึ้นมาแล้วก็ย่อตัวลงมานะครับนะซึ่งตัว indicator ตัวหนึ่งที่มัน confirm มาแล้วก็คือตัวของ Awesome Oscillator ตัวเส้นเนี่ยมันตัดกับตัวเส้นค่าเฉลี่ย เอส เอ็ม เอ สิบสี่ ได้แล้วนะครับเส้นสีเหลืองทิศทางเนี่ยยังคงยังคงมุ่งขึ้นครับสถานะเป็นสีเขียวอยู่ แต่ก็ยังไม่ได้รับการ confirm จากตัว indicator ของ อาร์ เอส ไอ ก็ยังคงยังไม่มีการตัดกันแม้แต่อย่างใดนะครับซูมเข้าไปดูใกล้ๆเดี๋ยวให้ดูสเกลชัดๆมีทิศทางที่จะพุ่งขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ณตอนนี้มันยังทรงๆถ้าเป็นภาพลักษณะนี้ก็ยังคงเป็นการ sideway นะเพราะว่าสัญญาณมันยังขัดกันอยู่นะครับแต่ถ้าจะพุ่งขึ้นเลยเนี่ยนะฮะแน่นอนว่าเส้นของตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยนะครับมันควรที่จะมีทิศทางชันขึ้นโอเคนะครับในส่วนของ Time Frame Day เนี่ยนะฮะเราก็เคยบอกไว้แล้วว่า Luna C เนี่ยนะตั้งแต่ตอนช่วงประมาณวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบนะเราก็บอกว่าใครที่จะเข้าเนี่ยก็อย่าเพิ่งเข้านะตอนนั้นนะครับนะก็รอให้มันมีการย่อลงมาก่อนนะครับแล้วโซนที่ผมบอกว่ามันน่าจะลงมาถึงนะครับก็จะอยู่ในโซน Fibo นะครับซึ่งคาบเกี่ยวกับตัวโซนสีเหลืองอ่าราคานะครับของโซน Fibo เนี่ยราวๆแถวๆแปดสองศูนย์แปดนะครับจนถึงหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหกนะมันก็คาบเกี่ยวกับโซนสีเหลืองที่ได้ให้ไว้นะครับซึ่งในโซนสีเหลืองเนี่ยราคาสูงสุดจะอยู่ที่หนึ่งศูนย์หนึ่งหกเก้านะครับต่ำสุดอยู่ที่เจ็ดเก้าห้าเจ็ดซึ่งในภาพความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะฮะตัวมันเองเนี่ยมันลงมานะครับมาแตะประมาณช่วงสูงสุดของโซนเลยทั้ง Fibo ทั้งตัวโซนสีเหลืองที่ได้ให้ไว้นะครับราวๆแถวๆนี้นะครับลงมาได้สุดเนี่ยอยู่ที่หนึ่งศูนย์หนึ่งสามสามก็คาบเกี่ยวนะครับในส่วนที่ผมได้เคยให้ไว้นะครับนะใครที่เข้าทันในช่วงนี้ก็ก็โอเคไปนะครับถ้าตั้ง pending ไว้ล่วงหน้านะครับหรือถ้าเกิดเข้าไม่ทันเนี่ยนะฮะไปเข้าเอาในช่วงของวันนี้ก็ได้นะครับวันที่เจ็ดที่ผ่านมานะครับมันยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวนะครับถ้าใครที่เข้าก่อนก็ฟลุกๆไปแต่ก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่าการ sideway เนี้ยมันจะเป็นการ sideway ลงหรือว่ามันจะเป็นการ sideway ขึ้นแต่ภาพผมมองว่ามันน่าจะเป็นการ sideway ได้สักพักแล้วก็ขึ้นนั่นแหละถ้าใครฟลุกไป ทันตั้งแต่วันที่ห้านะครับวันที่เจ็ดก็เก็บได้ช่วงล่างๆของปลายไส้เนี่ยก็ถ้าอนาคตมันมีการ sideway แล้วก็ขึ้นไปนะท่านก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตของท่านนะตอนนี้เราจะเห็นว่าตัว เอ โอ เอส เอ็ม เอ สิบสี่ เนี่ยมันเป็นสีแดงแล้วก็ตัดกับเส้น เอส เอ็ม เอ สิบสี่ มาแล้วนะครับเส้นสีเหลืองซึ่งมันหมายถึงการที่ราคาเนี่ยมันมีการย่อตัวลงอย่างครับอย่างที่บอกไปเมื่อเมื่อประมาณ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับแต่นะครับมันก็จะขัดแย้งกับตัวโมเมนตัมของตัว อาร์ เอส ไอ ซึ่ง อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันตัดยืนอยู่เหนือเส้น เอส เอ็ม เอ สิบสี่ แล้วอันนี้คือเส้น อาร์ เอส ไอ นะครับแล้วก็สีแดงนี่คือเส้น เอส เอ็ม เอ สิบสี่ ณตอนนี้นะครับทิศทางเนี่ยมันกำลังจะพุ่งขึ้นนะก็ต้องรอจังหวะนะครับว่าวันนี้มันจะมีการขึ้นได้หรือเปล่าเท่าที่ผมสังเกตโมเมนตัมตัว อาร์ เอส ไอ นะครับทุกครั้งที่มันมักจะมีการขึ้นเนี่ยมันมีมันมักจะมีเรื่องเสียวๆให้เราได้ลุ้น ก็คือว่าตัวโมเมนตัมของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันขึ้นมาได้แล้วสักพักแล้วก็จะค่อนข้างที่จะระนาบกำลังใกล้จะตัดกับ เอส เอ็ม เอ สิบสี่ ถ้ามันตัดได้ก็คือ confirm ว่าลงแต่เนี้ยทุกครั้งที่ที่มันลู่จะตัดใกล้จะตัดกันเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องดีดขึ้นตลอดเห็นไหมฮะดีดขึ้นตลอดเออมันก็แปลกนะครับไม่เคยเห็นอะไรลักษณะนี้นะครับแต่ว่าเราจะเห็นได้ว่าแท่งเทียนเนี่ยมันไปอยู่ใต้เส้น เอส เอ็ม เอ แปด ก็ยังคงเป็นขาลงระยะสั้นทีนี้เนี่ยถ้าใครเก็บของไม่ทันนะครับณช่วงที่ให้ไว้ถ้าท่านจะทยอยเก็บก็ได้นะตอนนี้นะแต่ว่าแบกรับความเสี่ยงกันเอาเองนะครับเพราะถ้าเราดูในส่วนของ time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยมันเป็นการ sideway นะและการ sideway ลักษณะเนี้ยนะครับมันก็เป็นอะไรที่มันต้องจับตามองนะครับเพราะว่ามันจะออกอยู่แค่สองทางคือหนึ่ง sideway ไปได้สักพักคือขึ้นนะครับสองไป sideway ไปได้สักพักคือลงหรือถ้าออกในทางที่สามก็คือว่ามันก็ยังไม่ไปไหนแหละมันก็ยังคงวนเวียน sideway อยู่อย่างนั้นนะครับต่อไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหาทางออกแล้วทางออกมันมีมีแค่สองทางเท่านั้นถ้าเข้าเนี่ยก็ต้องแบกรับความเสี่ยงกันเอาเองนะครับเพราะถ้าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยใน time frame day ก็ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวที่มันชัดเจนนะนะไม่ว่าจะเป็นตัวโมเมนตัมของ indicator ต่างๆนะครับหรือตัวลักษณะแท่งเทียนเนี่ยก็ยังไม่ confirm ทีนี้เราเห็นแล้วว่าโมเมนตัมต่างๆเนี่ยนะฮะมันบอกเราแล้ว นะครับว่าเออภาพของกราฟรายวันกราฟรายสี่ชั่วโมงเป็นยังไงนะครับแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยที่เห็นเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยมันยังบ่งบอกว่ามันยังไปต่อได้นะครับราคาเนี่ยมันยังคงที่จะ ถีบตัวไปต่อได้นะครับมันก็เป็นการลงมาพักฐานอาจจะเป็นการพักฐานอยู่ได้สักพักหนึ่งครับแล้วก็มีการถีบตัวขึ้นไปนะอย่างที่เคยวิเคราะห์ไว้ก่อนหน้านั้นส่วนเรื่องของตาม Elliott ต้องเป็นของ ทางฝั่ง thb เนาะเพราะผมมา Elliott เอาไว้ไอ้ภาพตรงเนี้ยยังไม่ต้องไปพูดถึงมันยังไม่เกิดนะครับอาจจะเป็น Elliott ที่มันยาวไปกว่านี้ก็ได้อ่ะลบไปก่อนตรงนี้เฉลยมาละสูงสุดของของ Fibo อยู่ที่ สามแสี่นะครับแต่ว่าในโซนเนี่ยมันจะคาบเกี่ยวสูงสุดของโซนจะอยู่ที่สามสิบหกนะครับมันลงมาถึงสามสิบหกแล้วก็มันยังไม่มีการหลุดแนวรับมันอยู่ที่สามสิบแปดมาตอนนี้ยังไม่หลุดลงมานะครับถ้ามันมีการหลุดลงมาเนี่ยนะครับก็อาจจะลงมาที่ประมาณสามสิบเจ็ด สามสิบหกอีกก็เป็นได้กลับมาเข้ามาสู่โซนสีเหลืองนะครับหรืออาจจะมาอยู่ในโซนฟิโบถ้าทรงคงประมาณเนี้ย กราฟโมเมนตัมต่างๆมันยังคงชี้ประมาณนี้มันก็ไม่แน่นะครับอาจจะขึ้นขยับขึ้นไปเป็นสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองนะก็เป็นได้ ไม่ต้องเอาความคิดผมเป็นหลักไม่ต้องเอาคำแนะนำผมเป็นหลักรับฟังไว้นะครับแล้วท่านก็มากลั่นกรองพิจารณามาตัดสินใจด้วยตัวท่านเองว่าท่านจะเข้าหรือไม่เข้าท่านอาจจะรอให้มันเกิดสัญญาณการกลับตัวไปก่อนก็ได้นะครับหรือเมื่อไหร่ที่นะ เอส เอ็ม เอ แปด แล้วก็ อี เอ็ม เอ แปด เนี่ยมันครอสตัดขึ้นเหมือนเหมือนประมาณลักษณะนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับนะแล้วตัวแท่งเทียนเนี่ยมันอาจจะไปเออเนี่ยยืนอยู่เหนือเส้น เอส เอ็ม เอ แปด นะครับก็ค่อยเข้าก็ได้เพราะถ้าเข้าตัวนี้มันก็ ห้าสิบ ห้าสิบ เหมือนเป็นการลุ้นนะครับมันก็เหมือนการพนันนะมาลุ้นมาเสี่ยงดวงอะนะฮะต้องเอาที่แบบชัวร์ๆก่อนดีกว่าอันนี้ก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับว่าท่านจะจะเข้าเลยหรือไม่อย่างไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วน Luna สี่เช่นกันนะครับแต่ว่าเป็นในอีกกราฟกราฟหนึ่งนะครับที่ผมดูดูวิเคราะห์เอาไว้จะเห็นได้ว่าตัวโมเมนตัม ยู โอ มันมีการตัดขึ้นมาแล้วนะครับตัดเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นมาแล้วนะแล้วก็มีการย่อตัวลงนะครับสิ่งที่ผมเคยเห็นเหมือนภาพลักษณะประมาณช่วงนี้นะครับนะนะครับเนี่ยฮะจะเห็น pattern คล้ายๆลักษณะคือมันมีการตัดขึ้นไปได้แล้วก็จริงใช่ไหมครับแล้วก็มีการย่อตัวลงนะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับมันก็มีการพุ่งทะยานขึ้นไปอีกเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการที่ confirm มาอย่างหนึ่งนะครับว่ามันมีการขึ้นเพราะว่าตัวเส้นโมเมนตัมของ ยู โอ เนี่ยมันยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย เอส เอ็ม เอ สิบสี่ ได้นะเช่นเดียวกันนะครับก็เชื่อว่าภาพลักษณะประมาณนี้มันก็คงจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณนี้เหมือนกันเท่าที่ผมเห็นและสังเกตพอเวลามันตัดขึ้นได้เนี่ยถ้ามันไม่ตัดขึ้นแล้วทะยานขึ้นไปเลยมันก็ต้องมีการตัดขึ้นแล้วมีการย่อตัวเนี่ยหรืออย่างเงี้ยชัดๆเลยมีการพุ่งทะยานขึ้นไปตัดขึ้นมานะครับแล้วก็ย่อตัวลงมาแล้วจึงค่อยขึ้นไปต่ออ่าเห็นไหมครับอันนี้ผมซูม ซูมเอาออกมานะครับ ก็จะเห็นว่า นะครับณช่วงที่มันมีการ ตัดขึ้นเนี่ยนะครับมันพุ่งพุ่งตัดขึ้นเนี่ยโมเมนตัมของ ยู โอ เนี่ยตัดตัวเส้น เอส เอ็ม เอ สิบสี่ ได้นะครับตัดขึ้นมาแล้วแล้วก็มีการย่อตัวลงมาสุดท้ายก็ขึ้นไปต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพเนี่ยน่าจะประมาณคล้ายๆลักษณะประมาณจุดนี้นะครับอันนี้ไม่ได้เอามากล่าวท่านแม้แต่อย่างใดเนาะเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราดูย้อนเพื่อเป็นการเทียบเคียงลักษณะพฤติกรรมของกราฟของราคานะครับเพื่อที่จะประกอบการวิเคราะห์ คือผลมันจะออกมาเป็นไปตามนี้หรือเปล่าเนี่ยครับก็เดี๋ยวขึ้นอยู่กับอนาคตจะเป็นตัวเฉลยนะครับเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับมีการ พุ่งขึ้นไปนะครับย่อตัวลงมาอันนี้เป็นกราฟของรายสัปดาห์นะครับ ย่อตัวลงมาเก็บของนะฮะเนี่ยเก็บของเก็บของหนักมากนะครับเนี่ยแท่งเนี้ยลงมาหนักมากแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปสุดท้ายขึ้นก็เป็นประมาณนี้นะครับเป็นประมาณนี้นะครับเชื่อว่าในประมาณเนี่ย สัก สัปดาห์สัปดาห์ ถ้าสัปดาห์นี้มันคงไม่มีแล้วแหละเพราะว่าวันนี้มันวันสุดท้ายแล้วน่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับ นะช่วงสัปดาห์หน้าหรือเอ่อ สัปดาห์ที่เท่าไหร่เนี่ย ประมาณนะครับสัปดาห์ที่ นะสัปดาห์หน้าเนี่ยตั้งแต่สิบเอ็ด นะครับสิบเอ็ด สิบ สิบแปด นะครับเป็นต้นไปเนี่ยนะคาดว่าน่าจะเห็นภาพการขึ้นเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใคร ใครที่ อยากเก็บตอนนี้เลยก็ก็เก็บได้นะครับแต่ว่า ถ้ามันมีเหตุการณ์ที่ว่าพลิกผันสถานการณ์เนี่ยต้องรับความเสี่ยงกันเอาเองนะครับ ครับในส่วนนี้นะครับ นะแต่ถ้าท่านคิดว่าท่าน ยอมรับความเสี่ยงได้ นะครับมีจุดที่คัดลอสอ่ะเดี๋ยวผมให้จุดคัดลอสแล้วกันนะครับถ้าสมมติว่ามัน มันย่อลงมาหนักๆนะฮะ ถ้าท่านจะเข้าถ้าท่านจะเข้าเลยเนาะ ถ้าท่านจะเข้าเลย นะครับ ให้ให้ ถ้าท่านจะเข้าณตอนนี้เลยเนาะให้จุดเข้าแล้วกันนะครับ แล้วก็จะให้จุดคัดลอส อันนี้ของ Luna C usdt นะครับโอ้ยมันเลยมาแล้วยังเนี่ยมันเลยมาแล้วดิ นะครับถ้าจะถ้าท่านจะเข้าเลยเนี่ยนะจะอยู่ราวๆเนี่ยตั้งแต่ หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดเก้านะครับจนถึง หนึ่งหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดนะครับ ตองหนึ่งหกเจ็ดเนี่ยรอรอรอในช่วงนี้ได้เลยนะครับ pending นะแต่ว่า ถ้ามันหลุดต่ำมานะครับจนถึง เท่าไหร่เนี่ยจนถึง หนึ่งศูนย์เก้าสามแปด อันเนี้ย ก็ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจเลยนะเพราะว่ามันหลุดลงมาตรงถึงตรง หนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้าสามแปดว่าจะคัดหรือว่าจะอยู่ต่อนะครับ เอาละครับถ้าในส่วนไทยบาทเนี่ยถ้าท่านจะเข้าเลยเนาะ นะครับ จริงๆมันก็ยังไม่ไม่ควรจะทีเดียวนะ ก็คือเข้าได้เลย หรือว่าจะไปเข้าที่สามเก้าก็ได้นะครับ อืม ถ้าไม่เข้านะตอนนี้เลยก็เข้าที่สามเก้า นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่หลุดมาถึงสามแปด ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านว่าท่านจะ คัดลอสหรือเปล่า นะครับจะอยู่หรือจะไปนะครับอืมนะฮะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้เข้านะครับโอเค โอเคนะครับสำหรับ การวิเคราะห์นี้นะครับสรุปเลยก็คือว่า เชื่อนะครับว่า ภาพต่างๆเนี่ยมันยังคงไปต่อได้นะครับแต่เพียงว่ามันต้องอาศัยระยะเวลา นิดนึงนะครับ นะต้องอาศัยระยะเวลานิดนึง นะครับในการที่ กว่า มันจะฟอร์มตัวกว่าจะเก็บของกว่าจะ ทำอะไรต่างๆให้มันเรียบร้อยแล้วก็ไปต่อนะครับ เนี่ยนะฮะ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าท่านจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผมเทียบเนี่ยนะฮะระหว่างตอนที่ช่วงที่ Luna เนี่ยมันมีข่าวเรื่องของการโหวตจาก community นะครับจากชุมชนนะครับให้มีการ burn เอ่อ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ transaction นะครับนะก็เนี่ยนะฮะภาพที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างคล้ายกับลักษณะนี้แหละนะครับคือมีการพอมีข่าวดีตรงนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยราคามันดีดปึ้งเลยใช่ไหมครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีการย่อตัวลงมานะครับแล้วก็ sideway นะครับเป็น sideway down สุดท้ายแล้วมีการดีดขึ้นอย่างรุนแรงนะครับเนี้ยมันมีการ sideway down เหมือนกันนะครับนะถ้าจะว่าไปแล้วแล้วก็ดีดขึ้นเนี่ยถ้าถ้าพ้นช่วงนี้ได้ก็คือน่าจะเป็นการดีดขึ้นอย่างรุนแรงเช่นกันนะครับเหมือนภาพเดิมๆเก่าๆตอนไหนนะเนี่ยเหมือนเหมือนตอนลักษณะเนี้ยนะครับนะฮะเหมือนตอนพฤติกรรมลักษณะเนี้ยถ้าดูสิเนี่ยไอเนี้ยคือช่วงที่ผมเล่าให้ฟังเลยนะครับที่เล่าไปเมื่อสักครู่เนี่ยไอ้ที่ว่าเอ่อโหวตให้เมให้ burn เหรียญเนี่ย หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทุก trans เอ่อทุก transaction นะครับพุ่งไปปุ๊บนะครับแล้วก็ย่อตัวลงมาเป็น sideway down นะครับเนี่ยพักฐานอยู่สักพักหนึ่งเก็บของนะแล้วจึงค่อยดันตัวขึ้นไป ซึ่งมันก็กินเวลาพอสมควรนะครับนะกี่วันเนี่ยนะครับเอาตั้งแต่พุ่งอันเนี้ยพุ่งขึ้นไปนะครับแล้วลงมา sideway เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดวันพอวันที่สิบแปดปั้งสิบเจ็ดวันใช่ไหมเจ็ด สอง สิบสี่ก็สองสัปดาห์กว่าเนี่ยมันก็พุ่งขึ้นไปเลยอันนี้พุ่งขึ้นเสร็จแล้วก็ลงมานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบก็ต้องอาศัยระยะเวลานิดนึงนะครับนะเนี่ยอีกสักภายในสัปดาห์หน้าหรือไม่ก็สัปดาห์นี้วันนี้นะถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีการตัดขึ้นได้เนี่ยนะครับราคาตรงนี้เป็นเป็นแท่งเขียวสำหรับวันนี้นะแล้วมันเขียวขึ้นไปได้เนี่ยแล้วมันตัดขึ้นไปได้นะครับตัวโมเมนตัมของ ยู โอ เนี่ยมันก็เป็นการบอกแล้วเราว่าเออเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะฮะมันอาจจะมีการที่ เริ่มที่จะดีขึ้นอีก ก็เป็นได้นะครับ แล้วถ้ายิ่งแบบว่าตัว ราคาแท่งราคาเนี่ยมายืนอยู่เหนือตัว เส้น เอส เอ็ม เอ แปด ได้เนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เนี่ยเหมือนเหมือนอย่างเหมือนอย่างเนี้ย นะครับผ่าผ่าลำมาเลยใช่ไหมฮะ นะผ่าลำมาเลยอีกวันหนึ่งไปอยู่เหนือเส้น เอส เอ็ม เอ แปด ไม่ต้องพูดถึงนะครับ นะ ขึ้นยังไงก็ขึ้นครับถ้าเป็นภาพลักษณะประมาณนี้นะครับ นะแต่มันก็มันก็ส่อแววมานานแล้วล่ะนะครับ เอ่อ Luna Luna C usdt เนี่ยมันก็บอกแล้วนะครับ รอ รอว่ามันจะมีมันจะมีการ พุ่งขึ้นได้หรือเปล่าหรือมันจะตัดลงมาอีกนะครับก็ต้องมามาดูกันนะครับเอาละครับก็หวังว่าแผนในการ ในการเข้าซื้อนะครับหรือว่าการวิเคราะห์ทิศทางอะไรต่างๆเนี่ยนะครับสำหรับในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์กับท่านนักลงทุนนะครับไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาด แผนหรือการวิเคราะห์กลยุทธ์ต่างๆครับผม นะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากฝากไว้นะครับก็คือ ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์ผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย